สวัสดีครับสวัสดีครับป้าโย
ป้าโยโคราช
ครับผมมาตามเลข
ขันน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์องค์น้ำมนต์
72 ล้าน
มาตามเลขขันน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์72 ล้านนะครับ
ขันน้ำมนต์72 ล้านมาจากเพราะว่างวดที่ผ่านมาเนาะขันน้ำมนต์ก็เข้า 79เนาะจ้ะเพราะว่างวดที่ผ่านมา เลขขันน้ำมนต์ของงวดที่ผ่านงวดก่อนเนาะจ้ะงวดก่อน
โอ้สถิติเพิ่นแม่นว่าจ้านี่
งวดที่ผ่านมา
อันนี้คือสถิติ
ทั้งบนทั้งล่างเลยตอนนั้นเนาะโอ้บ่แม่น
แมน
บนล่าง
เพราะว่าถ้าอยู่ในอ่างน้ำมนต์เลข7นี่มันจะเป็นเลข1ก็ได้เด้
จ้ะเพราะว่าภายในอ่างน้ำมนต์นะ
ถ้าเรามาเขียนมันได้เขียนเป็นเลข7
บ่
อันนี้งวดก่อนนะงวดที่ออกมางวดที่ผ่านมานะจ๊ะ
ที่ไปที่มาครับของไอ้เลของค์น้ำมนต์อายุใสครับ
ที่อ่างน้ำมนต์เนาะอยู่ที่คำชะโนด
อำเภอคง
ชะโนดเมืองคงโคราชนะจ๊ะคำชะโนดเมืองคงโคราช ซึ่งคำชะโนดเมืองคงโคราชซึ่งคนที่พระครูนะจ๊ะที่ทำอ่างน้ำมนต์นี่ก็คือพระครูบาเจ้าหน่อแก้วฟ้าเพิ่นมาจากทางเหนือนะจ๊ะเพิ่นมาจากทางเหนือมาจากจังหวัดน่านเพิ่นจะมาทำอ่างน้ำมนต์อ่างน้ำมนต์อยู่คำชะโนดเมืองคง
มีคนถือ72 ล้านจากหมู่นี้แม่นบ่
แม่นจ้ะมีคนถือ72 ล้านจากเมืองเหนือทางชัยภูมิจ้ะ
เป็นเลขน้ำมนต์นี่เนาะ
เป็นเลขน้ำมนต์
งวดนี้ประโยชน์เลยไปตาม
วันนี้ก็ไปตามมาแล้วจ้ะไปตามมาแล้วได้มาแล้ว
ได้มาแล้วเลขน้ำมนต์เนาะ
ก็ตัวเลขที่เพิ่นได้ส่วนมากจะเป็นการเฮ็ดน้ำมนต์แม่นบ่ค่ะ
การเฮ็ดน้ำมนต์จ้ะ
แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาที่ไปกราบไหว้ขอพรก็สิไปถ่ายรูปไปส่องเบิ่งตัวเลขอยู่ที่อ่างน้ำมนต์เนาะ
จ้ะ
แล้วคนที่มาถือ72 ล้านเพิ่นก็ได้เลขจากอ่างน้ำมนต์น่ะแม่นบ่ค่ะ
เพิ่นได้เลขจากนั้นละจ้ะ
เพิ่นก็ไปหยิบลอตเตอรี่ไว้เพิ่นก็เลยได้โชคดีเนาะ
จ้ะได้โชค72 ล้านจากชัยภูมิเพราะว่าไปยกอะไปทำคลิปกับอ่างน้ำมนต์พอดีจ้ะก็ไปสบจังหวะเพิ่นไปแก้บนพอดี
ค่ะ
72 ล้านจากชัยภูมิแล้วก็ได้เลขมาเนาะจาก72 ล้านก็ได้เลข38มาเนาะจ้ะ
ค่ะ
72 ล้าน
บอก FC ไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะ
ไปก่อนหน้านี้แล้ว
ในคลิปแรกวันนี้ก็เลยเหลืออ่างน้ำมนต์
จ้ะเหลืออ่างน้ำมนต์
ประโยชน์เลยว่าเดี๋ยวจะตามให้
จ้ะ
วันนี้ตามมาให้ได้แล้ว
ตามมาให้ได้แล้วจ้ะ
เพิ่นทำพิธีแตะมือใดนี่ค่ะ
เพิ่นทำพิธีตั้งแต่มื้อ
คืนวันพระบ่แม่นบ่มื้อใดที่เพิ่นทำพิธี
ก่อนวันพระบ่ก่อนวันพระก่อนวันพระ
โกน
วันโกนทำพิธีวันโกน
ประโยชน์ก็เลยโทรหาครูบาอาจารย์
หาครูบาแล้วมันกะให้มาแล้ว
ค่ะ
อ่างน้ำมนต์
เพิ่นให้มา ส่วนมากอ่างน้ำมนต์นี่มันจะเป็นเลขจักโตค่ะ
เป็นเลข5ตัว
เป็นตัวเลข5ตัว
ตัวจ้ะ
แล้วก็
ตัว
เอามาจับ
เอาก็มาจับเอาจ้ะมาจับเอา
หรือว่าเพิ่นจับให้บ่ค่ะเพิ่นจับเป็นตัวเลขให้บ่
เพิ่นก็เพิ่นบ่ได้จับให้แต่เพิ่นจะเฮ็ดอันน้ำมนต์ใส่ไว้ในอ่างเขาก็ไปเบิ่งเอา
ผู้ใดไปก็คือไปเบิ่งเอา
จ้ะจ้ะไปเบิ่งเอา
เขามาจับ
ชอบคู่ไหนก็จับเอาอย่างนี้เนาะ
นั่นแหละเขาก็มาจับใส่กันเอา
อยู่ที่ดวงที่โชคที่บุญของแต่ละคนเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวนี้ก็มีหาโตที่เก่าแม่นบ่
เดี๋ยวนี้ก็มีหาโตคือเก่าจ้ะ
อยู่ตรงนั้นมีอย่างไรครับที่ในพื้นที่อยู่นั่นนะครับ ที่เพิ่นไปขอโชคขอพร
ในพื้นที่ตรงนั้นเนาะมันจะเป็นร้านทำเนาะจะเป็นร้านทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็เป็นแหล่งแบบว่าแนวทางโชคลาภในนั้นเนาะก็จะมีท้าวเวสสุวรรณมีองค์พญานาคมีแม่ตะเคียนมีไอ้ไข่อะไรเนี่ยมีคือมีครบสำหรับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับ
แนวทาง
มีคำด้วย
ไปขอพรขอหยังขอโชคขอแนวทางตัวเลขนี่เนาะ
โชคลาภครับโชคลาภเนาะ
ทุกอย่าง
ทุก
หน้าที่การงานสุขภาพร่างกาย
ขอได้ทุกอย่างแล้วก็จะรวมอยู่ในตรงนั้น
คำชะโนด
คำชะโนดเมืองคงโคราช
เป็นแต่ว่าบ่เป็นวัดแม่นบ่ค่ะ
บ่เป็นวัดจ้ะเป็นลานธรรมเป็นลานธรรมแหล่งท่องเที่ยวลานธรรมอาการแนวทางโชคลาภจริงๆเนาะผู้ใดที่ว่าอยากไปหาแนวทางโชคลาภก็ไปได้เนาะจ้ะ
ดังแบบนี้ละเพราะว่า YouTube เขาไปถึงแล้ว
จ้า
เขาไปถึงแล้ว
แต่ก่อนยังไม่ค่อยมี
จ้ะ
บ่มีเลยจ้ะบ่มี
แต่ก่อน เลย
ไปโยพ่อสิฮู้จักอำเภอเพิ่นบ่จ้าว่าเพิ่นอยู่อำเภอหยัง
อำเภอคง
อำเภอคงจ้ะ
อำเภอคง
อำเภอคง
คำเดียวนี่แหละ
บ้านหนองย่าขาวอำเภอคง จังหวัดนครราชสีมาจ้ะ
จ้า
ใกล้ๆกับโคราชมาครับ
ใกล้ๆใกล้ๆกับโคราช
โคราช
อำเภอคง
อำเภอคำชะนาด
สำหรับตัวเลขก็ได้มาแล้วเนาะ
สำหรับตัวเลขได้มาแล้วจ้ะ
ครับผมเอามาวิเคราะห์นำกันเนาะตัวเลขนะครับ
ตัวเลข
ครับก็ได้มาแล้วนะครับเอาตัวเลข
ได้
ว่าอยู่ในจุดใดจุดใด ให้เพื่อนวิเคราะห์เอา
บ่ได้ไปน้ำเนาะ
FC เอาไป
ปาโย
เอาเลยครับนี่
เบิ่งเอา
อยู่ไกล
วิเคราะห์เอาจับเอา
นะครับ วิเคราะห์เด้อพี่น้อง
มาแบ่งปัน
เพราะว่าป้าโยอยู่ใกล้นะจ้ะป้าโยก็เลยไป
เอาวิเคราะห์เด้อว่าตัวเลขอยู่ในจุดใดแบบใด
ทั้งหมดเลขมี5ตัว
มี5ตัวจริงเลย
5ตัว
มี2มี4มี8มี5มี7นะคะ
สังเกตเบื้องแรกนะครับนะว่า2กับ4เนี่ยอยู่ใกล้กัน
แมน
ครับมี8 5 7นะครับเรียงกันมา
เรียงกันมาเลย
จับเอาเด้อทุกคน
อาจจะเป็นตำแหน่งเนาะค่ะเนาะ
ครับตัวเลขที่อยู่ใกล้ๆกัน
24857
จับตัวไหนล่ะพี่น้อง
จับก็
เอาตามตัวเลยแหละเนาะเอา857เลย
ฮะ ตรงตัวแล้ววะ
ตรงตัวเลยครับ
บนกับล่างแน่นอน
857กับ 24เลย
24
เออ
ใครจะจับขึ้นจับลงก็ได้เนาะ
ครับ
แล้วแต่พี่น้องเพิ่นนำ
2527
เออจับ
82
74 47มันนั่นเดีย52เอามาอีกนิดนึงนะครับผมโอเคนะครับสักน้อยหนึ่งก่อน
FC จับเอาเนาะจ้ะ
ครับอ่างน้ำมนต์คำชะโนดเมืองคง
ชอบตัวใดก็เขาจับเอาเนาะเพราะว่า
แม่น
ผมชอบนี่คือ
หรือว่า
ให้ผมชอบนี่เด้อหน่อยหนึงเด้อ
เอาครับท่านชอบตัวใด
ผมชอบ87
87
มันไขว่มากหน่อยหนึงเนาะเออมันสิหา
บ่
มัน
จับเอา จับเอา
จับเอาจับเอา
เกตูนั่นมักหมดน่ะ75 72นั่นน่ะ
เนาะ
อยู่ข้างล่างวันที่ด้วยจ้ะอยู่ข้างล่าง
มันมีหมดเลยเนาะ
มีหมดเลยดินั่นน่ะ
จับคู่เอา
54ก็ได้
75 72
54กัน54ให้ชอบ25จับ25ได้เลยนะครับ
หรือว่าผู้ใดเนาะอยากไปเบิ้งอ่างน้ำมนต์ด้วยตนเองเนาะจ้ะก็ไปได้ที่คำชะโนดเนาะจ้ะเมืองคงโคราช บ้านหนองหญ้าขาวอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาจ้ะผู้ใดอยากไปเบิ้งอ่างน้ำมนต์ของครูบาเนาะจ้ะอ่างน้ำมนต์ของครูบา
อ่างน้ำมนต์72 ล้าน
72 ล้านอ่างน้ำมนต์72 ล้านของครูบานะจ๊ะผู้ใดอยากไปเบิ้ง
เลขแก้บนก็ได้อะไรนะ
ด้วยตนเองก็
ขอดูเลขแก้บนนิดนึงจ้ะ
ไปได้ เลขแก้บน
เก็บบนของเก72 ล้านบ่
เลขแก้บนของเจ๊72 ล้าน8 38
38ตัวเดียว
38ตัวเดียว
ลอตเตอรี่ไม่มีขายเลยตรงนั้น
ลอตเตอรี่บ่มีขายตัวนั้น
แต่ว่าประโยชน์ได้มา
แต่ประโยชน์
ได้มาใบหนึ่ง
ใบหนึ่ง
อาศัยดวงเพิ่นเนาะ
อาศัยดวงเพิ่น
เอา6 ล้านก็พอ
เนาะ
เอาเสี่ยวของเพิ่นเนาะประโยชน์
จ้า
แต่ตัวเลขมีทั้งหมด 5 ตัว แต่ว่าก็อย่าลืมเด้อคือวัดก่อนเลข 7 เป็นเลข 1 ก็ได้
เนาะ
ก็ให้ FC พิจารณาเบิ่งเพราะว่าประโยคบ่ได้ทายรูปอ่างน้ำมนต์มาเนาะ
อ่างน้ำมนต์มาเพราะว่าโทรไปทางนั่นแหละคำชะโนด
ค่ะ
โทรไปทางคนเพิ่นก็บอกตัวเลขมา
เพิ่นมีแต่ว่าเป็นเลข7โลด
จ้ะ
คัน FC ผู้ใดที่ได้มีโอกาสไปที่คำชะโนดเมืองคงเนาะก็ให้ไปเบิ่งเอาไปทายเอาเพราะว่าเลข 7 มันอาจจะเป็นเลข 1 ได้
จ้ะเพราะว่าในอ่างน้ำมนต์มันจะเป็น7กับ1มันก็คล้ายๆกัน
เนาะ แล้วแต่คนจะแปลแต่ว่าอันนี้เพิ่นเขียนมาให้ว่าเป็นเลข7อาจจะเป็น 857 851 แล้วก็จะมี 24 เนาะค่ะนี่ก็ให้ FC พิจารณาเบิ่งเอานำ
จ้ะ
ก็บ่แน่เอาเว้าย่ำ72 ล้าน 72 ล้าน อาจจะเป็นคู่ 72 นี่ก็ได้
เนาะ
ก็ไม่แน่นะ
เพราะว่าได้มาจากนี่เลยจ้ะคำชะโนด
โชว์อีกนิดนึงครับผม
มีเหตุผลด้วย
ก่อนปิดท้าย
ก่อนปิดท้าย
นะครับ
รอบนึง
แคปกันได้เลย
แคปหน้าจอแคปหน้าจอ
แคปไว้เลยนะครับเพราะว่า
ผู้ใดอยากได้72ล้านน้ำเพิ่นแคปหน้าจอไปวิเคราะห์เอาตัวเลข
มาจากร้านนี้เนาะจ้ะคำชะโนดเมืองคง
เดี๋ยวถ้าเข้างวดนี้เราจะไปตามถึงที่ให้ FC นะ
ถ้าเข้างวดนี้ก็คือไปตามถ่ายอ่างน้ำมนต์มาให้เลยจ้ะ
ค่ะ
ขอบคุณป้าโย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับผมป้าโยครับที่ให้